ประมวลภาพการฝึกประสบการณ์ที่เมนูนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถรวบรวมและอัปโหลดภาพการฝึกประสบการณ์ เพื่อจัดทำแฟ้มสะสมผลงานอิเล็กทรอนิกส์ โดยที่เพื่อนๆนะครับ สามารถอัปโหลดรูปภาพเป็นภาพหน้าแรกของอัลบั้มได้ และหลังจากนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆระบุรายละเอียดของอัลบั้ม เช่น หัวข้อ สถานที่ วันและเวลา พร้อมทั้งรายละเอียดของกิจกรรมนะครับ สุดท้ายนะครับ ให้เพื่อนๆเลือกรูปภาพมาใส่อัลบั้ม ซึ่งแนะนำว่าให้เพื่อนๆนะครับ ใส่สักประมาณ ห้า รูปต่อหนึ่งอัลบั้ม เพื่อให้ขนาดของ e-port นะครับ ไม่มีขนาดใหญ่เกินไป เมื่อเพื่อนๆนะครับ บันทึกข้อมูลทุกอย่างเสร็จสิ้น ให้เพื่อนๆเลื่อนมาด้านบน และกดบันทึกข้อมูลครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับ กดบันทึกข้อมูลเสร็จสิ้น ข้อมูลที่เพื่อนๆนะครับ ได้บันทึกจะมาปรากฏอยู่หน้าประมวลภาพการฝึกประสบการณ์ โดยเพื่อนๆนะครับ สามารถเรียกดูหรือว่าแก้ไข และสามารถลบได้ตลอดเวลาครับ